สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ สาวว่าปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้พี่สิมาเอิ้นพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พิมพ์บ่ได้มานั่งกินให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าสิมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นข้าวเช้าจ้าพี่น้องจ้าข้าวเช้าตอนตอนจะสิบโมงเช้าเนาะค่ะเนาะการกับข้าวมื้อนี้ก็จะมีนี่ค่ะอย่างแรกเลยค่ะปลาดุกย่างพี่น้องจ้า ปลาดุกย่างเหลืองๆหอมๆเลยจ้าพี่น้องจ้า มามาเด้อจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะมากินนำกันกับพิมพ์เด้อค่ะเด้อ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็อย่างที่สองเนาะค่ะปีกไก่ย่างจ้าพี่น้องจ้า เหลืองอุยหุยอยู่ค่ะพี่น้องจ้า ปีกไก่ย่างโอ้ยแซ่บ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 เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้พิมพ์ซื้อเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ซื้อเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องจ้า เหลืองอุยหุยอยู่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปิ้งส้มหมูจ้าพี่น้องจ้า ปิ้งส้มหมูกินกับบักพริกอ่อนนะคะเนาะ กินกับพริกอ่อนพริกเขียวปิ้งส้มหมูหอมๆพี่น้องจ้า โอ้ยเว้ามาแล้วก็หิวข้าว แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องจ้าแซ่บทุกอย่างเลยค่ะเด้อแซ่บทุกอย่างอันนี้ ปิ้งหมูแดดเดียวจ้าพี่น้องจ้า หมูแดดเดียวจ้า ย่างแซ่บเลยเด้อพี่น้องจ้า เจ้านี่อาหารอร่อยทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เบิงเบิงพี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่านี่จ้าที่เด็ดของมักพิมพ์มักคักมักแหน่เนาะค่ะเนาะซุปบักเขือพี่น้องจ้า เมนูนี่พิมพ์นี่มักมักเด้อพี่น้องจ้าซุปบักเขือค่ะซุปบักเขือ เบิงเบิงพี่น้องจ้าโอ้ยหิวข้าวได้เว้ามาแล้วก็ได้ มักหลายจ้าพิมพ์น่ะเมนูนี่ มักแต่น้อยจนใหญ่จ้าพี่น้องจ้า ซุปบักเขือซุปบักเขือพี่น้องจ้า ซุปบักเขือใส่ปลาทูเนาะค่ะเนาะ แล้วการผักก็จะมีผักแพรวจ้าสะระแหน่จ้า อ่า ชะอมนะคะหรือว่าผักขาบ้านเฮานะคะพี่น้องจ้า แล้วการ สลัดจ้าพี่น้องจ้า อาจสิปนๆกันแน่เด้อจ้าเด้อ เทิงเว้าเทิงกลืนน้ำลายไปเนาะค่ะเนาะหิวข้าวพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะผักแพรวสะระแหน่ชะอมจ้าแล้วก็สลัดจ้าพี่น้องจ้า มามาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันกับพิมพ์จ้าแล้วก็มีบักทั่วแหล่เด้อค่ะพี่น้องจ้าบักทั่วแหล่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ของหวานขนมหวานก็จะมีอ่าทอดมันจ้าพี่น้องจ้า ทอดมันนะคะเหลืองๆอุ้ยแต่แซ่บแท้ ทอดมันใส่งาเนาะค่ะเนาะ แล้วการทอดกล้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ทอดกล้วยหรือว่ากล้วยทอดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าใส่งาคือกันจ้ะ แซ่บคือกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเจ้านี่แซ่บคักแซ่บแน่ มามาเด้อพี่น้องจ๋ามากินนำกันกับพิมพ์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี่ค่ะที่เด็ด ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะกินกับข้าวเหนียวพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวนะคะ กระติบข้าวแบบน่ารักน่ารักค่ะ นี่ทุกเมนูในนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บสุดยอดเนาะค่ะเนาะ แล้วการ ผลไม้เนาะค่ะผลไม้ก็จะเป็นลูกพลับเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ลูกพลับนะคะ กำลังกำลังพอดีกินเลยค่ะกำลังแบบกรอบๆหวานๆจ้ะพี่น้องจ๋า ลูกพลับลูกพลับนะคะพิมพ์กับมักเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นผลไม้อย่างหนึ่งที่พิมพ์มักคักเนาะค่ะเนาะ มามาเด้อพี่น้องจ๋ามากินนำกันเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำพิมพ์จ้าพี่น้องจ๋า บ้านไกลบ้านไกลเนาะค่ะเนาะ เทิงอัน ทางไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงใส่กันนำพิมพ์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีแต่เมนูที่พิมพ์มักทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องจ๋าไปซื้อยามหิวเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าไปซื้อยามหิวเนาะนิสัยเสีย <laughs> นิสัยเสียอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋าคันซื้อยามหิวน่ะ เห็นหยังกะหอบมาเมิดย่านตะบ่อิ่มพี่น้องจ๋า แล้วเบิ่งแหน่โอ้ยปิ้งปีกไก่ปิ้งปลาดุกมีแต่เหลืองอุยหุยอยู่ ทอดกล้วยทอดมันเจ้านี่ก็แซ่บคักจ้าพี่น้องพี่น้องจ๋า พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าฝากช่องน้องใหม่ไว้อีกจักช่องในเด้อค่ะ ฟ้าพิม Channel ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อมามามาเด้อจ้ามากินข้าวนำพิมพ์จ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า